ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม มื้อนี้เฮาสิพามาเปิดราคาควายขอบคอไก่คือเก่าแล้วเนาะครับ
ครับ
ครับผมพ่อสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเอามื้อนี้มีมานำเสนอพี่น้องจักโตเนาะพ่อ
ว่านี่เดี๋ยวเว้าให้ฟัง เอาหญ้ามันอยู่เด้อพี่น้องเด้อสองสามเมื่อบ่เห็นหน้าเห็นหนวด
ค่ายากเนาะก็เลยได้ลูกสาวมาทายแทนเนาะได้ลูกสาวได้
แมน
ก็เลยได้ทายเอง
บานนี้ก็ว่างจักน้อยแล้วล่ะเดี๋ยวเอาเนี่ยฝนตกดูหญ้าก็งามห้องทั้งหญ้า
ครับผมเอา ครับ
เอาเมื่อนี้มาเปิดสองตัว
เอา เปิดราคาอยู่ที่
ฮะ
จักแม่ก็พ่อสองแม่มันบ่ครับมื้อนี้
สองแม่ราคาต่ำแสนเบิดละพี่น้อง
โอ้ราคาตามแสนโอ้แม่นี่มางามแต่พ่อ
เอาตัวแรกก่อน
โอ้ตัวที่หนึ่งเนาะครับเนาะ ว้าดพี่น้องเอ้ย
ตัวแรกสถานะ ผสมปังแปดริ้วได้หนึ่งรอบ
โอ้ ผสมปังแปดเร็วผ่านหนึ่งรอบแล้ว
ผ่านหนึ่งรอบ
โอ้พี่น้อง
ได้ 22เมื่อพอดีแล้ว
ว้าดพี่น้องผสมผ่านได้รอบหนึ่งแล้วเด้อครับ
อ่ะมาเบิ่งอัตลักษณ์
โอ้สำหรับแม่บอกแม่พันธุ์
เอาความสูงก่อน
โอ้เพิ่นสูงหลายปานใดล่ะพ่อ
สูง140บวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่140บวกลบ
ถูกต้อง
ป้าดพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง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 
ป้าดเป็นแม่ควาย
ถ่ายทุซอกทุมุม
โอ้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆเนาะผสมปังแปดเลี้ยวนี่ปังแปดเลี้ยวนี่บ่ธรรมดาเนาะพ่อ
บ่ธรรมดา
เพราะว่าผลงานเพิ่นนี่หลายแห้งเนาะครับผมเป็นแบบว่าทรงลูกระดับแชมป์ระดับแบบ
หลาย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 
เป็นจนว่าเป็นปูแล้วเนาะเอิ้นปู <laughs> ครับผมผสมไว้แล้วผ่าน
ลูกผู้ใดลูกฟัง มีลูกไหมล่ะสองตัวเด้อ
โอ้ผ่านรอบหนึ่ง
แม่นมีลูกไหมล่ะสองตัวตัวที่สามนี่แหละ
มีลูกโอ้เบิ่งหน้าตาบัดนี้พี่น้อง
ว่าก็คิดว่ามันติดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งอัตลักษณ์ตาแต้ม
ตาเต็มใหญ่นะพี่น้อง
แก้มจ้ำ แก้มจ้ำ
แก้มก็มีจำเด้อครับเด้อ ปากคาบแก้วบักใหญ่โอ้ปากมันมาใหญ่แต่พี่น้องเอ้ย
กล้อง ปากคาบแก้ว ล่างได้ซ้ำนี้ละ
ปาดหน้าตา
กล้องก็ดี กล้องสองทาง ขวัญทัดมาล่าเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเลยพี่น้อง โอ้เพิ่นมีขวัญทัดมาลาอยู่ข้างหูนะอันนึงเนาะ
แมนแมนแมนนี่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 
เอามาเน้นให้มาเบิ่งตัวกิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เขากางามเขากาเปิดงาม
มาจังไดมาเบิ่งตัวกิ่งครับผม
เอาเบิ้งอ่องคอ
โทษพี่น้องเบิ่งเด้อครับเบิ่ง
เบิ้งอ่องคอทายตรงๆทายให้มันเด่นชัด
โอ้ข้อนี่ สองอ่องผูกโบเด้อพี่น้อง
บักเผา เบิ้ง
ป้าโถ
บักเผาเพิ่นนี่
โอ้บักผ่าว่าใหญ่แท้ละพ่อป้าโถ
เป๊ะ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 
โอ้กีบเรียบคืองามแต่พ่อ
เปรียบกำไรขาดสี่ข้าง
เบิ่งได้อพี่น้องเอ้ยกีบเรียบกีบเท่านี่บ่ได้แต่งนะครับกีบเรียบกีบเท่า
มีช่องคอยล่ะเขาว่า คนเม่นว่าช่องพญายไก่ทายละเอียดดีคักให้
<laughs> ว้าพี่น้องเบิ่งเบิ่งอ่องข้อบัดนี้ครับเบิ่ง
เฮ้ยข่อยเป็นคนละเอียดละอ่ออยู่เด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งเอาแบบชัดเจนเนาะครับเนาะเอาเบิ่งเบิ่ง
แบบชัดเลยทายสุซอกสุมุม
โอ้กำไรนี่มีขาดหน้าหลังเด้อพี่น้อง
กำไรคาดดาดัง
กำไรนี่มีขาดหน้าหลังกำไรหน้าหลังโอ้ถือว่ากำไรหน้าหลังย่างกะทั้งย่างทั้งหน้ากะกำไรย่างทั้งหลังกะกำไรเด้อพี่น้อง
มา กำไรเบิดทุกข้าง
นี่คือมีแต่กำไรล้วนๆป้าเถอะพี่น้องเอาเบิ่ง
วันหาบเพชรหาบพ้อยหาบเงินหาบทอง
วันนี้จับตก
โคนวาบพุ
ขาหน้าพอดีพี่ มาตก
ตกสวงพอดี
สวาบพอดีเนาะครับเนาะตกสวง
ตกสาวาบ
พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งถ่ายบัดนี้พี่น้อง
ไป เบิ่งท้ายเพิ่น
หางไม่พระโพดแต่พ่อหางไม่ป้าถูกหางพัวบักไงเด้อพี่น้องเด้อหางนี่บ่เล่าบ่ดอกเนาะพ่อเนาะหางนี่แต่ว่ามันก็มีแซมตามธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับ
หาง บ่ แม่
นะ
นบ่เป็นหยัง
ถ้าดำปื้อๆนั่นจังอันตรายเด้อพี่น้องเด้อให้พี่น้องสังเกตเด้อครับถ้ามีแซมมีนี่นี่คือว่ามันแต่งกันบ่ได้เนาะกับหางธรรมชาติครับ
บ่มีหยัง แม่น มีลูกมาแล้วสองตัว
โอ้เบิ่งนมพี่น้องเบิ่ง
ตัวสุดท้ายเป็นตัวแม่ได้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่เด้อ้
โอ ได้ลูกตัวที่หนึ่งนี่เป็นตัว
ตัวเถิก
ผู้
ตัวที่สองเป็นตัวแม่
ตัวที่สองนี่เป็นตัวแม่
แล้วแต่ดวงมุเจ้าบาดนี่
แต่ว่าตัวที่สามนี่ให้ไปรุ่นเอา
รุ่นเอา
พี่น้องเบิ่งเต้านมเป็นควายที่ทรงนมดีนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งสายน้ำนมเนาะครับเนาะเขาเอิ้นสายน้ำนมพี่
เบิ่ง เบิ่งเล็บเพิ่นอีก
เอิ้นว่าสายน้ำนมครับพี่สายน้ำนม เบิ่งกีบเรียบหลังปาดมาหูเถอะละพ่อจับบายได้เบิดอรรถ
โอ้ ยังตลอดท้องกล้วยข่อยนั่น
ปาด
อ้วน
โอ้มาหูเด้ล่ะ
บ่อ้วนบ่ข่อยก็คิดว่ามันสิผ่านอยู่ดอกเพราะว่ามันบ่อ้วน
โอ้ บ่อ้วนจนเกินไปเนาะหุ่นพอดีเนาะ
พอดีพอดี
ปาดผมมักแท้พ่อช่วงหน้าเพิ่นนี่มาตันแห้งเด้อวะ
ตันเมื่อคือสันปากคอข้อปากเข็งไปเนี่ยเขาเอิ้น
โอ้ยาวเนาะพ่อยาว
เย้าป่านรถไฟใหญ่ป่านรถถังเขาเจ้าว่าน่ะโอ้ย
มาถึงยาวถึงใหญ่พี่น้อง นี่ก็คือเฮาผสมไว้ให้แล้วผ่าน
ผ่านแล้ว
หนึ่งรอบแล้วเนาะ
แม่นได้ 21 22เมื่อแล้ว
ให้พี่น้องไปรุ่นเอา ก็คือผ่านสองรอบพี่น้องก็จังตรวจเด้อครับเด้อจังตรวจเบิ่ง
บ่ถ้าได้แก็บใจอย่าเฝ้าแก็บใจ
แอนอยู่เอาเฮาก็คือว่าแหละครับผมให
ให้มัน้ผ่านจักสามรอบพุ่น
มันได้ผ่านจากสามรอบผู้น้องมันยังชั่วครับผม
3-4 รอบพุ่นน่ะยังดี
โอ้นี่คือชั่วๆเลยเนาะครับเนาะ
แม่นโอ้อีหลาไปค้ำไปคูนกับเพิ่นเด้
ปาดมาหูแต่ละส่งเขาบางพี่น้องส่งเขา
อ
เขาเอิ้นส่งเขาจังได๋พ่อบ่แม่นตกคันซ้อนใหญ่ติล่ะ
แม่น โอ้ยงาม
ส่งเขามางามติเนาะปาดมาหูแท้เนาะ
กระดาษเขาไง
มาหูแฮงแท้ควายแม่ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย
โอ้โหค่อย
เอาเราคะแนนเพิ่นเด้พ่อคะแนนเพิ่นเด้
ดูกัน คะแนน95คะแนน
โอ้เปิดไว้95,000
ถูกต้อง
95,000นี่ถามว่าต่อรองได้อีกบ่พ่อ
ต่อได้อีกคือเก่า
ต่อบ่ได้ยาหยังเกาะห้อยขวัญว่าได้ก็ต่อบ่ได้อย่าซื้อ
ถ้าซื้อ
<laughs> เอาคำห้อยขวัญมาใส่ได้เด้อขอได้เด้อขอใส่นำแน่คำนี่
ขอใส่กับ ขอใส่กับลูกน้องกัน
<laughs> ขอใส่น้ำลูกน้องของพ่อไก่เนาะห้อยขวัญ
ต่อได้คือเก่านั่นล่ะ
ต่อบ่ได้อย่าซื้อเพิ่นว่า
แม่นกะซื้อขายกันกะต่อรองกันธรรมดา
มันก็คือว่าแหละพี่น้องราคามันก็คือว่าเฮาตั้งไว้ให้มันก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องคือเก่า
แม่น ราคาอยู่กับหมู่เจ้า
แม่นราคาอยู่กับพี่น้องคือเก่า
แม่นน้ำมันแพงหมู่ก็ไปส่งได้คือเก่าแต่ว่าเว้ากันเนี่ยมันแต่ว่ามักนำกัน
แม่น โอ้ ครับ
ต่อกันจนว่าได้
ป๊าดโทรมาเอิกใหญ่แต่คุ้ยแม่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ อังสันเด้อสถานะเพิ่นไปผ่านปังแปดเลี้ยวได้หนึ่งรอบได้ 22 23มื้อพอดีละ
โอ้ โอ้ผ่านได้22 23 มื้อก็คือผ่านได้
แมนมีใบมีหลอดเด้อพี่น้องอย่าเป็นเว้า
โอ้
เด่นหัวกันคอยพะยไก่
ป๊าดพี่น้องโอ้ผมเพิ่งมักแท้ล่ะ
มีใบมีหลอดครบ
คุ้ยแม่นี่มามักแท้ล่ะพ่อ
มักกะมักตัวมักกะเอาตัวเนาะ
เบิ่งเออบักพร้าวเพิ่นครับ เอิกนี่ใหญ่แห้งครับใหญ่
ข้าวเพิ่น เพิ่นท่านนี่เต็มเสื้อกันเพิ่นม่านผีออกคักอันนี้เต็มจื้อเลยตัวบักข้าวเพิ่นน่ะ
ใหญ่ โอ้ เอาไปรุ่นเอาเนาะพี่น้องเนาะเมืองเด้อครับเด้อ
เอาไปรุ่นเอา
เชื่องเด้อครับเชื่องจับบ่ายได้เบิดพี่น้องคุณจับบ่ายได้จับนิมจับหยังได้เบิดหูครับ
จับใบได้เบ ดกล้วยตัว
เป็นควายที่เชื่องมากเนาะครับ
กล้วยตัวนี้อาบน้ำก็อาบเนี่ย
โอ้ตอน อันนี้แสดงว่าห้อยเพิ่นขูดไม้ตั้งน้อยแม่นบ่พ่อนี่โอ้
โอ้ยบ่เป็นหยังซ้ำนี่
โหห้อยขูดซื่อๆบ่เป็นหยัง
กล้วยขูด
ป๊าดพี่น้อง
บ่มีแต่มีจำคนดอกกล้วยข่อย
สูงเท่าไหร่ก็พ่อ
สูง140บวกลบ
140บวกลบพี่น้องวัดจังหนึงได้111พุ่นเนาะวังหันเนาะพ่อเนาะเฮาวัดเบิ่งวังหันวัดจังหนึงได้ 141 พี่น้อง
แม่ กันนับขนมันใส่มันก็ได้42
แต่ว่า
43พุ่นละ
<laughs> เอาให้พี่น้องมาเบิ่งหน้าคอกได้เด้อครับเด้อมาเบิ่งมาชมหน้าคอกได้ฮะ
เอา สถานะไอ้ปังแปดเลี้ยวได้ผ่านแล้วหนึ่งรอบเด้อ
โอ้สถานะเพิ่นผสมคือผ่านหนึ่งรอบเนาะครับเนาะ
ผ่านหนึ่งรอบเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้ 95คะแนนเด้อ
ป้าดพี่น้อง เปิดไว้ในราคา 95,000
เงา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 ห่าง
ยาวปานรถ โอ้ยรถไฟมันก็สิยาวโพดเนาะพ่อเอารถทัวร์ก็พอแล้วเนาะ เอายาวปานรถทัวร์เด้อพี่น้อง
เอาสัตว์เด้อพี่น้องเด้อจังกิงกลางมาเอาไปผูกไว้กันมานี่
เอาผูกไว้บัดนี้ตัวที่สองครับผมบัดนี้
เอาตัวที่สองมามานี่
เบิ่งตัวที่สองต่อนะครับเนาะ มักจังใดไก่โทรมาสอบถามเด้อพี่น้องเด้อควายสำหรับแม่บอกแม่พันธุ์ใหญ่ๆจังสิหายากเด้อครับพี่น้อง หายากเด้อพี่น้องผสมพอดีไว้ให้ซ้ำเด้อพี่น้อง ผสมปังแปดริ้วนี่บ่ธรรมดาเด้อครับเด้อ เอาตัวนี้เป็นแม่สาวเนาะบ้านนี้ เล่นไล่
ติดกันนะ
เอา
ความสูง
ตัวนี้แม่สาวเพิ่น อายุเพิ่นได้พ่ออาย
แม่สาวผสมุ
เพิ่นเด้ครับ
แล้ว เรียบร้อยเบิ้
โอ้เป็นแม่สาวผสมไว้แล้ว
มจูเนียร์
ผสมเบิ่มจูเนียร์
หนึ่งรอบคือกัน
โอ้ผ่านหนึ่งรอบเพื่อกัน
ถูกต้อง
ป้าพี่น้องแม่สาวตัวนี้งามเด้อครับ
เอา ความสูงเพิ่น133บวกลบ
โอ้สูงอยู่ที่133บวกลบ
แมน สถานะเพิ่น เบิ้มจูเนียร์หนึ่งรอบ
โอ้สถานะคือผสมผ่านแล้วหนึ่งรอบเพื่อกัน
ถูกต้อง
เบิ่มจูเนียร์
มูเจ้าไปรุ่นเอาเองบาดนี้ได้พี่น้องเด้อ
ป้าพี่น้อง โอ้เป็นกล้วยที่ตันเนาะ
ไปผสมพันธุ์ไปให้เรียบร้อยแล้ว
เอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องบัดนี้
เอามึงอัตลักษณ์ตากระแต้ม
ตามาเต็มใหญ่เด้พี่น้อง
แจมกระจำ สองมอง
ป้า โถโอ้ปลายหูงอนตัวนี้พ่อ
ไปหูงอนฟอนเป็น้ลำไป
โอ สายเพชรอุดรเด้อพี่น้องไปทางสายเพชรอุดร
แมน เอาเบิ่งอ่องคอ
โอ้อ่องข้อสองอ่องใหญ่ๆนะครับเด้อนี่อ่องที่สามนี่ผูกโบอยู่นะครับผูกโบ
แมน
ป้าโถปากคาบแก้วเด้อพี่น้อง
เบิ่งกำไลขาเพิ่นคอกเดียวกันครับตัวนั้นละ
กล้วยไม้นำกันเด้อพี่น้องเบิ่งกีบเล็บกีบเท้านี่ดีคือกันเด้อพี่น้องเบิ่งขาใหญ่
ห้วยมาน้ำกัน เล็บกางาม
เป็นกล้วยที่แข้งขาใหญ่เนาะครับ
ก้นเห็นบ่
แข้งขาใหญ่กีบเล็บกีบเท้าดีโอ
มันจะติดจิตตม้เนี่ยธรรมดามันหนาฝน
พี่น้องเอ้ย เอิกบักพร้าวบักใหญ่คือกันเด้อครับเด้อ
ฮะ
เอาบานนี้
เบิ้มจูเนียร์ผ่านหนึ่งรอบเหมือนกันเด้อพี่น้องตัวนี้
ป้าพี่น้องเบิ่ง
133บวกลบ ความสูงเพิ่น
เพิ่นกับ โอ้เพิ่นคอกเดียวกันนี่เพิ่นก็มีกำไรขาดทั้งหลังคือกันตัวนี้เนาะลักษณะแบบ
สี่ข้างคือกันสี่ข้างคือกัน
โอ้เป็นควายลักษณะแบบเดียวกันเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
แม่
เนี่ยเบิ่งเลยครับคุณแข้งขานี่ใหญ่แห้งอีหลีครับ
มีช่อง ใบบุญชาแนลเนี่ยทายละเอียดละออ
แข้งขานี่ใหญ่ เบิ่งถ่าย
เว้ากันละเอียดละออ
พี่น้อง ป้าโถเบิ่งหางเบิ่งถ่ายพี่น้องป้าโถ
เมืองหาง เยี่ยมรูป
ป้าหางเลยพี่น้อง
หนังซุ่มหนังเย็น
เบิ่งเต้านมเพิ่นครับป้าเต้านมสีนมหัวใหญ่ๆโปๆเด้อพี่น้อง
ฝากเด็กน้อยฝากผู้เฒ่าเลี้ยงไว้ก็ได้คอกคุ้ยพญายไก่เนี่ย
เบิ่งครับผม
มันหู คุ้ยบ่หูว่าหยังคุ้ยทางดัง
บ่หูอย่าซื้อเด้อพี่น้อง
แม่น
ให้เน้นหาตัวใดที่มันจับบายได้ง่ายๆเด้อพี่น้องจับบายจับรูปคำได้นี่เห็นบ่คือจังซี่แหละครับรูปบายรูปคำได้
แม่น ย่างตลอดท้องได้ฝากเด็กน้อยผู้เฒ่าเลี้ยงไว้ คุ้ยนั่นพูดมึงไว้กันกินน้ำพูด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 
เบิ่งเด้อพี่น้อง หญ้านี่บ่ค่อยสิมีให้กินปานใดดอกเด้อ
แม่นข่อยยากกันนั่นอยู่
<laughs> นี่แหละครับผม
ข่อยยากเอาหญ้ามันอยู่ได้อพี่น้องเด้อ
นี่เป็นตัวที่หนึ่งนี่เป็นแม่ที่หนึ่ง
เอา
ครับเอามานี่ตัวนี้เปิดราคาไปไรปานใดพ่อ
65คะแนน
เปิดไว้65,000
65,000คะแนน
ป้าด
65คะแนนก็พอละ
65คะแนนก็คือ65,000นั่นแหละพี่น้อง
แม่น
เอาเบิ้งบาดนี้เบิ้งป้าดพี่น้องเด้อ
เอา ราคา65กะสมน้ำสมเนื้อกันสุดตนสุดตัวหนังหนาซาไง โอ้ยขอกพญายไก่บ่มีต้มมีตัวเอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปรุ่นเอาเด้อพี่น้องเอาเบิ้ง
ข่อยก็ว่าข่อยจับสัตว์จริงอยู่ดอกฮะเบิ่ง
ให้เพิ่นเบิ้งหน้าตาจักรอบนะครับ กระดานเขาใหญ่เด้อพี่น้องส่งเขานี่ใหญ่ติดสายเพชรอุดรเนาะครับเนาะ
แมน สายเพชรอุดรโอ้ก็ฮู้
ป้าโถพี่น้องเบิ่งเด้อครับ
ฮะเบิ่งให้มันแก็บใจหมู่เจ้าโทรมาข่อยใจข่อยก็อยากให้มาเบิ่งหน้าคอกหน้ารักเพิ่นละ
มาเบิ่งได้หน้าคอกหน้ารักได้เด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดที่สะดวกเนาะที่ว่างเนาะหรือว่า
แม่น ที่ว่างๆช่วงนี้ฝนบ่ทันได้ตกปานใดล่ะก็มาเบิ่งรถเด้อมื้ออื่น
เอาดึงเพิ่นยังมาอีกหน่อยได้พ่อบัดนี้
มาละมา
ป้าดพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
เอาทวนให้เพิ่นเบิ่งอีกจักรอบได้พ่อสูงเท่าไหร่ก็ครับ
สูง 133บวกลบ
สูงอยู่ที่133 บวกลบ
แม่นผสมเบิ่มจูเนียร์พันหนึ่งรอบคือกันกับตัวนั้น
อ๋อผสมเบิ่มจูเนียร์ผ่านได้หนึ่งรอบ
แม่น
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นเป็นแม่สาว
แม่สาวว่าท่านเคยมีลูก
โอ้ บ่ท่านได้เคยผ่านลูกเด้อพี่น้องเราเปิดราคาได้พ่อ
แม่น 65คะแนน
65คะแนนป้าดเอาจับใส่กันบาดนี้พ่อบาดนี้เอาบาดนี้มาเบิ่งนะครับบาดนี้ป้าดโถ
อ่ะ
คุณพี่น้องเอ้ย กล้วยงามคู่เด้อหรือว่าพี่น้องเจียวเป็นคู่ก็ได้เด้อครับ เอาจับเข้ามาจ่อๆแล้วบาดนี้พ่อเอาเบิ่งบาดนี้ป้าดเถอะ เอานี่ตัวนี้
ข่อยบ่ได้3 มื้อ 4 มื้อแล้วข่อยบ่ทันได้ออกกล้องอยู่
<laughs> เอานี่ตัวนี้
ข่อยยากแต่น้ำปลามันข่อยปลามันหลวงข่อยละ
คือ ตัวนี้คือเมียที่หนึ่ง
ตัวนี้แม่ที่หนึ่ง
อ๋อปังแปดเลี้ยวผ่านรอบหนึ่ง
หยอดเดี๋ยวจัดระเบียบสังคมกัน
ปังแปดเลี้ยวผ่านรอบหนึ่ง
อ่ะ
กับเบิ้มจูเนียร์ผ่านรอบหนึ่งเอาบาดนี้พี่น้องป้า
ตัวนี้ สูง140บวกลบ
ครับผม
สถานะ ไอ้ผสมปังแปดเลี้ยวผ่านรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเปิดไว้95 คะแนน
เอา เปิดไป 95เนาะครับเนาะตัวที่หนึ่งนี่เนาะครับเนาะตัวที่หนึ่งฟังนี่ครับผมเอาตัวที่สองมานี่ครับ
ตัวที่หนึ่ง แมน บานี้ตัวที่สองสูง
ครับผม
133บวกลบ
เอา
ผสมเบิ่มจูเนียร์ผ่านหนึ่งรอบเพื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ผ่านหนึ่งรอบคือกันเอาเปิดราคาได้พ่อ
เปิดราคา65คะแนนเด้อ
65คะแนนเลยพี่น้องเอาสุดท้ายนี่เฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตาม
อ่ะ ให้ติดตาม ติดตามช่องใบบุญชาแนลเด้อช่องพ่อไก่ซ้ำสวง
ช่องใบบุญชาแนลนะครับผม ครับผมเอาสุดท้ายนี่เฮาก็
สิบ่พลาดคลิปดีๆ
กะโควิดก็คือเศร้าแล้วเนาะพ่อเนาะโควิดเนี่ยโควิดก็คือเศร้าคือผ่านแล้วเนาะครับเนาะตรวจผ่านเรียบร้อยเศร้าเบิดแล้วบ่มีผู้ใดติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเอา
เจ้าแล้วเรียบร้อยผ่านแล้วค่อย แม่นสิหาควาย แม่นนะ อ่ะเอาสันเด้อพี่น้องเด้อมากันจังโทรมาเด้อพี่น้อง
เอา สุดท้ายนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ